ตามสลาเปาว่า
เดี๋ยววันศาลาปูนล่ำเหมือนกันเนาะ
มันเป็นอย่างนั้นนะ
ค่าการ
มันน่ะ
ใกล้บ้านหิมที่นี่ความจริงแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เราก็ส่วนของนะครับพันตำรวจโท ประทีปนะ ช่วยกันดูแลพอกอยช่วยกันแนะนำนะครับ หน้าที่จะเดินหน้าเดินตามมาแต่จะได้เนี่ยก็ดีนะครับเนื่องก็โดยความเคารพว่าในเวลา9 โมงนะเกิน9 โมง 30 นาที
ประจำปี 2562 โดยก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยยากไร้ ให้มีที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรง สร้างความสมัครสมานสามัคคี
คนดีในวันนี้นะคะที่ได้รับบ้าน รับมอบบ้านเทิดไท้องค์ราชัน และพี่น้องประชาชนทุกท่าน
สาระเขียวนะหลายท่านนะวันนี้ก็
ทาง ท่านพ่อหลวงตอบได้ไหมคะ
ยืมได้นะคะ พี่อภร
ประมาณกี่วันจะมีการสร้างบ้านเทิดไท้องค์ราชัน ใครที่ เรียนให้ทราบว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์มาจากร้านมัจฉากาชาด
เรียบร้อยครับเชิญกล้องอื่น
หรือทางเหล่ากาชาดจังหวัดได้มีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงปลอด
ทางกิ่งกาชาดอำเภอแม่อายนักๆนะที่ท่านทั้งหลายได้มีความเสีย
หักกึ่งเนาะ หักกึ่งนี่หักกึ่งถ้าบ่กินเหล้านี่หักกึ่ง
วันนี้นะท่านปออิ๋วนะ กิติอัคลานะอัทชัยนะเดินทางมาเป็นเกียรติ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะว่าจะเป็นนะท่านหลังบ้านหลังจองของท่านนายอำเภอแม่อายยินดีต้อนรับนะวันนี้มากันนักนะครับเนอะเจ๊ฟองจันทร์วุฒินันชัย หลายท่านนะเข้ามา สาระเขียวนะหลายท่านนะวันนี้ก็